ไม่ซุ่งค่ะ มื้อในเฮาก็เฮ็ดข้าวเส้นกินค่ะเนาะ มาค่ะกินข้าวเส้นจ้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำขนมจีนของไทยใหญ่นะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นงานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพริก อันนี้ก็เป็นกระเทียมเจียวนะคะ เจียวเอาเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ แค่บัวแล้วก็เส้นนะคะ มามาค่ะ พี่น้องค่ะ เฮากินจ้ำกันค่ะเนาะ เฮาก็เต็มเล่นตั้งหางดีค่ะนะ ส่วนตะกร้าอะไรพวกจานหอมก็จะไม่ค่อยเน้นความสวยงามนะคะ มามาค่ะ เราทานด้วยกันนะคะเลยนะคะ ว่าเราใส่อะไรกันบ้าง มาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่เครื่องนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเยอะๆหน่อยนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆหน่อยส่วนอันนี้ก็เป็นงานะคะทุกคน งา อันนี้จะตำละเอียดหน่อยนะคะ ตำละเอียดหน่อยขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะขั้นตอนต่อไปกระเทียมเจียวนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้ใส่กระเทียมเจียว ปิดเลยลูกปิดเลย กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะคะทุกคน ตามด้วยผักชีนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะทุกคน บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ตามด้วย มะนาวแล้ว ถ้าส่วนใครชอบกินกะหล่ำก็ใส่นะคะ ไม่ชอบกินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่หอมชอบกินกะหล่ำหอมก็จะเอากะหล่ำใส่ไปนิดนึง ไปกินกันเลยค่ะ ก่อนกินก็ต้องขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ซุงค่ะ สวัสดีนะคะ มาเฮากินข้าวเส้นจ้อมกันค่ะน้องมื้อนี้ก็เฮาก็เฮ็ดข้าวเส้นกินค่ะ ก็ ด้วยค่ะนี่ ดูสิคะ <laughs> ที่ขาดไม่ได้ก็คือแค่วัวนะคะ เนี่ยหนังป้องหนังป้องค่ะเนาะมาค่ะเฮากินจ้อมกัน มากินด้วยกันนะคะ ก่อนกินก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนกน้อยจินตนาการด้วยนะคะ น้องงอแงมากเลย